สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีที่มีประชาชนบางส่วนที่เป็นผู้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่กลับพบว่าได้วงเงินเพียง สองพัน บาทจากที่ต้องได้ สองพันสี่ร้อย บาทว่ามีประชาชนบางส่วนเข้าใจผิดคือผู้ยื่นแบบภาษีจะต้องยื่นภงดเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกแปด เท่านั้น จึงจะได้รับสิทธิ์วงเงิน สองพันสี่ร้อย บาท จากข้อมูลกรมสรรพากรพบว่ามีผู้ยื่นภาษีล่าช้าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน มนุษย์เงินเดือนเราต้องยื่นภาษีก่อน สามสิบ มีนาคม หกแปด ซึ่งเราเคยขยาย deadline การยื่นภาษีจนถึง สาม เดือน คือยื่นได้จนถึงมิถุนายน แต่ก็พบว่าผู้ที่มียื่นภาษีช้ากว่า deadline ค่อนข้างเยอะ จึงคาดว่าคนได้เงิน สองพัน บาท แต่เป็นผู้ที่ยื่นภาษีนั้นอาจยื่นภาษีหลัง สามสิบ มิถุนายน ตามที่กระทรวงการคลังขยายเวลาให้ ซึ่งเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่ง พลัส กำหนดไว้ต้องยื่น ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนเท่านั้น สำหรับผู้ที่ยื่นภาษีในปี หกเจ็ด นอกจากนี้นายลวรณกล่าวว่า กระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเพิ่มเติมเนื่องจากหลังเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกมีผู้ไม่ผ่านเงื่อนไขประมาณ ห้าแสน ราย จึงเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติม หากพบว่าการเปิดลงทะเบียนวันที่สองมีผู้ไม่ผ่านเงื่อนไขอีกจะทยอยเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆจนกว่าสิทธิ์จะหมด นายลวรณคาดว่าหลัง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้เป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้ลงทะเบียนกระทรวงการคลังอาจเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมเนื่องจากต้องรอดูหลัง สิบเอ็ด พฤศจิกายน ว่ามีผู้ถูกตัดสิทธิ์จำนวนเท่าไหร่เนื่องจากตามเงื่อนไขของโครงการคือผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องใช้จ่ายครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้นจึงคาดว่าจะมีผู้ถูกตัดสิทธิ์อยู่พอสมควร